สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมษในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเดือนที่สองของช่วงกลางปีด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับ ดูได้จากชาร์ตด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ จุดกำเนิดของเราสีแดงตนุอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองราศีเมษเนาะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สี่ดวง ได้แก่มฤตยู พุธ ศุกร์ อาทิตย์ และพุธอีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายว่าดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบในเดือนนี้อีกแล้วนะครับ เจ้าประจำ ดาวพุธเนี่ย รอบแรกโคจรเสิร์ช เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดผลที่ผิดปกติ คือพูดง่ายว่ามีสตินะ แต่ไม่รอบคอบ พวกประเภทตกม้าตายตายน้ำตื้นใดๆเนาะ ทีนี้ดาวพุธย้ายราศีรอบสองเนี่ย หมายถึงพุธสุภเคราะห์มีความคิดความอ่านที่ดี มีการตัดสินใจที่ดี มีความรอบคอบนะครับ เออ ก็ถือว่าเป็นพุธสุภเคราะห์ ตัว ส่วนอันนี้เป็นพุธบาปเคราะห์ และยังมีอีกหนึ่ง รูปแบบของดาวพุธก็คือดาวพุธถอยหลัง อันนั้นจะเสียหมด ก็คือ วางแผนก็ไม่วางแผน รอบคอบก็ไม่รอบคอบ ไม่มีสติอีกต่างหาก เลยกลายเป็นว่าเสียหมดเลยเนาะ แต่อันเนี้ยดีคือมีสติแต่ไม่รอบคอบนะครับ คือพูดง่ายว่าดีช่วงต้นแล้วก็ไปเสียช่วงหลัง หมายถึงไม่รอบคอบก็มักจะตกมาตายอย่างที่บอกเนาะ ทีนี้ เรามาดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนเลยคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารในเดือนนี้ยังไม่โคจรย้ายราศียังอยู่ที่เดิมครับ ได้ตำแหน่งเกษตรในราศีเมษทับ ราศีเกิดลัคนาอ่าราศีกำเนิดเนี่ย หมายถึงมีอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดราศีเมษจะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษ นะ ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ ดาวอังคารมาปะทะเนี่ยก็เกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้น คู่ศัตรูใหญ่ด้วย ดังนั้นเรามาระวังเรื่องของการที่แบบ อาทิตย์อังคารคือคู่ แตกหักนะครับ ก็ระวังเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวนะครับ จะแตกหักได้นะครับ แขนหักขาหักได้นะครับ แต่ไม่ทุกคนนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะเนื่องจากลาภะมาตนุ หมายความว่ามีโชคมีลาภอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่รุนแรง อย่างก็แค่แบบว่า แต่มันมาจากเรือนมรณะ คือคนราศีเมษได้ตนุมรณะ ในเมื่อมรณะไปถึงตัววิ่งเข้ามาหาตัว ดังนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรก็ดีอยู่ หมายความว่ามันต้านรับได้ อย่างน้อยก็อาจจะแบบแขนพลิกขาพลิกไปนะครับ คอเคล็ดอย่างเงี้ยครับ อืม เป็นลักษณะนั้นได้ ก็ระมัดระวังให้ดี ทีนี้สุขภาพก็จะเป็นคนที่ขี้เบื่อ มรณะมากุมตัวจึงทำให้เกิดเบื่อหน่าย เพราะว่าตนุคือร่างกายหมายถึงความคิดนะครับ เพราะตำแหน่งหัวด้วย ราศีเมษเป็นตำแหน่งหัว ดังนั้นเนี่ย เมื่อ ดาวอังคารมาเป็นมรณะมาเป็นตนุก็คือเข้มแข็งก็คือต้านหลับได้ ก็คือออกกำลังกายซะก็จบนะครับจะได้แก้แต่ถ้าเผื่อเราไม่ออกกำลังกายก็มักจะต้องแบบปวดหัว อ คอเคล็ด แขนเคล็ดขาเคล็ดไปนะครับประมาณนั้น อืม ทีนี้ก็คือไม่ค่อยรุนแรงเพราะเนื่องจากลาภะกลุ่มแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรเข้มแข็งด้วยแต่อย่าเจอกับดาว ที่ร้ายในดวงชะตาอย่างเช่นเล็งอาทิตย์อย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นคู่กรณีทำนะครับไม่ใช่ตัวเราทำอืมก็ระมัดระวังแล้วดาวเสาร์เนี่ยยังเบียนกับดาว ดาวเสาร์เบียนกับดาวอังคารนะครับและอาทิตย์ด้วยดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงเกณฑ์ ค่อนข้างต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับคำว่าอุบัติเหตุไม่ใช่หมายถึงทางรถอย่างเดียวแต่หมายถึง เอ่อ เขาเรียกว่าขนาดเย็บผ้าเข็มก็ยังตำมือนะครับอะไรประมาณนี้คือมันจะต้องเป็นเลือดตกยางออกแต่จะร้ายหรือจะ แรงหรือไม่แรงเนี่ยแล้วแต่ ดวงชะตาและความรับผิดชอบของตัวคุณด้วยนะครับบางคนขับรถใจร้อนนั่นแหละครับก็ระวังให้ดี แต่มันก็เกิดประจำนะคือมันทุกปีอะครับพูดง่ายเกือบทุกปีไม่ใช่ทุกปีดาวอังคารเนี่ยครบรอบปีครึ่ง เออแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในตรงเนี้ยมันครบรอบทุกปีดังนั้นเนี่ยมันจะเหลื่อมกันตลอดนะครับก็เอาเป็นว่า บอกไม่ได้อะเพราะว่ามันมันเหลื่อมกันตลอดเลยเนาะก็เอาเป็นว่าในรอบปีนึงครึ่งปีครึ่งอย่างเงี้ยครับก็ระวัง ทีนี้ ดาวอังคารมาจากเรือนมรณะมาถึงตัวขี้เบื่อจึงต้องเปลี่ยนแปลงให้ ให้บ่อยแล้วจะดีนะครับคือหมายว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอย่างเช่นไปศัลยกรรมก็ได้นะเออจะได้เลื่อนตอกยังออกไปนะครับก็ถือว่าจบแล้วอ่าไปฟิลเลอร์ไปอะไรใดๆก็ได้นะครับคือพูดง่ายว่า เป็นการเจ็บตัวที่คุ้มเป็นการเจ็บตัวที่ ที่ถูกดวงไม่คือเป็นการแก้ดวงในตัวพูดง่ายเนาะประมาณนี้ครับ บางคนให้เลือดก็ได้หมายถึงว่าไปบริจาคเลือดนะครับก็มีการเจาะเอาเลือดออกอะอย่างน้อยก็มีเข็มแทงนะอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเออมันก็เข้าดวงละนะครับเลือดตกยังออกมีการบริจาคเลือดเสียเลือดอะไรเงี้ยครับก็แก้เคล็ดแก้เคราะห์กันไปนะครับแต่ คือไม่รู้มันจะช่วยได้หรือเปล่านะแต่ว่าโบราณบอกแบบนี้อืม ก็ทำไปเหอะดีกว่าไม่ทำอะไรใช่ไหมครับถ้าสมมติมันช่วยได้อย่างน้อยอุบัติเหตุร้ายแรงจะได้ไม่เกิดอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ ไม่ต้องตกใจนะไม่ไม่ได้เกิดทุกคนหรอกเพราะมีลาภมาอยู่อืมหรือบางคนเนี่ยไปทำเรื่องของ เอ่อประกันนะครับชีวิตประกันภัยประกันรถอย่างเงี้ยครับเพราะลาภะแปลว่าจะได้ได้เงินจากสิ่งประกันนั่นแหละครับอืม ทีนี้จบเนาะที่ที่เรื่องของตัวตนต่อไปดาวมฤตยูนะครับดวงแรกที่จะย้ายราศีวันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดเดือนเจ็ดย้ายเจ็ดปีอีกต่างหากอาถรรพ์เลขเจ็ดก็มา ในเรือนการเงินนะครับตอนแรกกลุ่มตัวเป็นอะไร พลิกผันชีวิต roller coaster นะครับขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่นอนไม่ได้ งงงวยสับสนกับตัวเองเพราะมฤตยูแปลว่าพลิกผัน พอมันอยู่กลุ่มตัวมันก็จะพลิกผันเรื่องชีวิตเรื่องวาสนาเรื่องตัวตนจึงหมายถึงขึ้นขึ้นลงลงตามจังหวะของชีวิตที่เป็นกราฟหัวใจอะครับที่แบบเวลา แพทย์ปั๊มหัวใจอะครับเห็นไหมที่มันจะเป็นขึ้นร้องตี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 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นอะฟันปลานะครับอืมขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นเลยนะครับเอาแน่นอนไม่ได้ชีวิตไม่ราบเรียบนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะทุกข์อย่างเดียวนะมันก็มีสุขด้วยเจ็ดปีเนี้ยมันหมายถึงว่ามันมีลงมันก็มีขึ้นนะครับมันจะขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นอยู่นั่นอ่ะอ่ามันบอกไม่ได้ว่า อะไรยังไงแล้วแต่ดาวเนาะพูดง่ายก็ดาวพฤหัสบดีนี่แหละครับอยู่ในเรือนสุภะอ่ะมันก็ดีอยู่ในเรือนกัมมะก็เหนื่อยหน่อยอยู่ในเรือนลาภะก็ดีอยู่ในวินาศก็เสียอีกละเห็นไหมครับดีๆขึ้นขึ้นเสียเสียลงลงอยู่อย่างเงี้ยเห็นหรือยังอืมเนี่ยปัตตนิก็ดีมรณะก็เสียสุภะก็ดีกัมมะก็เสีย ลาภะก็ดีวินาศก็เสียอย่างเงี้ยสลับกันเป็นฟันปลาเลยเห็นหรือยังอืมเนาะก็เป็นขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ทีนี้พอดาวมฤตยูเข้าเรือนการเงินจำไว้นะครับเจ็ดปีก็จริงแต่เขาจะอยู่แค่สี่เดือนก่อน ดีเดย์หนึ่งธันวาเนี่ยถอยลงเรือนตนุ นับไปสี่เดือนเหมือนกันนะครับดีดีสี่เดือนเสียสี่เดือนแล้วก็จะมาเข้าอย่างถาวรในช่วงเมษายนปีหน้าก็คือเจ็ดปีไปเลยเนาะก็ถือว่าโอเครอดละแต่มันอยู่เรือนการเงินคำว่ารอดมันที่หมายความว่า มันจะร้ายคูณสองแต่โชคดีที่คนราศีเมษเนี่ยไม่เสียมากเพราะกระดุมพระก็เรือนที่ดี ตนุก็เรือนที่ดีไม่ได้เป็นเรือนที่เสียดังนั้นเนี่ยไม่ใช่อริมรณวินาศก็เลยไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะ อืม มีดีมีเสียเป็นทุกขลาภนะครับก็โอเค เพราะว่าดาวมฤตยูทุกคนก็มีอยู่แล้วในดวงจะเหวี่ยงมันออกไปจากดวงไม่ได้ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นไปตาม คือ จักรวาลเนี้ยยิ่งใหญ่มากเราเป็นแค่เศษผงธุลีนะครับในจักรวาลนี้เรามีหน้าที่เดียวคือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตาม สิ่งแวดล้อมไปตามธรรมชาติและจักรวาลเราไม่มีอำนาจที่จะไปหยุดดาวดวงใดให้อยู่นิ่งได้นะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยใหญ่กว่าโลกอีก จึงไม่สามารถทำได้แล้วมันอยู่ไกลด้วยมันมาถึงดวง เขาเรียกว่าอาเพศนะครับอาเพศถ้าเข้าเรือนการเงินหมุนเงินครับเงินอยู่ไม่ อยู่ไม่นิ่งเข้าเข้าออกออกอยู่นั่นน่ะก็เป็น roller coaster เรื่องการเงินนะครับก็หมายความว่าไม่อดเงินนะแต่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ มฤตยูตรงนี้แปลว่าเก็บเงินไม่อยู่ มีเข้ามาแต่ก็มีออกไปคือพูดง่ายบางคนจะ peak มากเลยนะเรื่องการเงินคือไม่ได้แปลว่ามันเสียอย่างเดียวนะครับมันดีด้วย คือหมายถึงจนเป็นรวยรวยเป็นจนแต่อยู่ที่คุณจะรับมือมันยังไง จำไว้คุณจะรับมือมันยังไงคุณจะรวยก็ได้ไม่ต้องกลัว แต่มันจะเสียก็ได้อย่างเช่น คุณทำลงทุนแล้วไม่ลืมหูลืมตา ดาวพฤหัสบดีสุภวินาศหมายถึงความสำเร็จมันไม่มีถ้าคุณไม่ใช้ความคิด ดาวพฤหัสบดีคือความคิด ความรู้ทำไมไม่เรียน ถ้าเรียนแล้วมันจะแก้วินาศได้แก้ความสูญเสียแก้ความเสี่ยงได้ในการเรียนรู้แต่หลายคนไม่เรียนครับบอกไปอย่างนั้นอ่ะ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า มันจะไปโดนใครก็ได้แน่นอนนะครับคืออย่าฟังแต่คำพยากรณ์แล้วไม่ทำเพราะไม่งั้นมันช่วยอะไรคุณไม่ได้ บางคนชอบมาฟังเอามันนะครับว่าแบบเออดีหรือร้ายแค่นั้นแหละก็เหมือนกับ อืม เขาเรียกอะไรอ่ะแบบฟังฟังเอามันนะเนาะอืมก็แล้วแต่นะก็ก็ชีวิตใครชีวิตมันนะนะครับ ทำดีก็ได้แก่ตัวทำไม่ดีผลร้ายก็มาถึงตัว อะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่า ความรู้ลดความเสี่ยงความรู้ทำให้เกิด การพัฒนาการบริหารการจัดการเรื่องการเงินอืมเพราะดาวพฤหัสบดีตกวินาศแปลว่ามันไม่มี ความจัดการบริหารมันไม่มี มันจึงต้อง เหตุมันคือไม่มี การบริหารการจัดการผลมันจึงหมุนเงินไง เงินเลยต้องหมุนไงครับเพราะว่าคุณไม่ได้ ใส่ใจกับมัน พอเงินไม่มีไม่ต้องโทษใครครับเพราะว่าตัวคุณไม่บริหารไม่จัดการมันเองเข้าใจหรือยัง อย่าลืมว่าดาวเสาร์เป็นกัมมะในเดือนกัมมะเนี่ยเป็นเกษตรแปลว่าเหนื่อยยากในการทำมาหากินแล้วเงินยังมาหมุนอีกอ่ะจะรอดไหมล่ะเจ็ดปีเนี้ยนะครับไม่หรอกเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์ขึ้นไปมันก็ดีละนะครับกัมมะลาภะอืม อีกหนึ่งปีเต็มเนี่ยคุณจะรอดไหมก็ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะพลิกผันเรื่องการเงินทำดีมันก็ได้ดีไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าคือบริหารจัดการไปแล้วมันก็ดีแต่ใครทำสุ่มสี่สุ่มห้าก็เต็มตัวนะครับ ทุกระยะยาวดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าปัจจุบันกรรมมันทุกนะครับอืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะอธิบายแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันอยู่เจ็ดปีมีให้เรื่องให้เล่าอีกเยอะครับ ต่อไปดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎดวงที่สอง วันที่สิบสองกรกฎาคมหกห้าเสิร์ชดาวพุธในเรือนธาตุน้ำเนี่ยแหลเก่งไม่ได้ด่าใครนะแต่ว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจรจา พอมันอยู่ในเรือนมันเป็นธาตุน้ำเนาะแต่พออยู่ในเรือนธาตุน้ำก็คือแหลเก่ง แต่การแหลในครั้งนี้มันคือการเอาตัวรอดได้แต่จงจำไว้ว่า อย่า โกหกอย่ากะล่อนเพื่อมันกะล่อน คือแบบปลาไหลใส่สเก็ตปลาไหลชุบน้ำมันนะครับลื่นไหลไปทั่วแต่ว่าถ้าทำดีมันก็ได้ดีนะพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีก็ระวังระวังตรงจุดนี้แล้วพุธเล็งกับเสาร์ได้คู่โครงการระยะยาวมันก็ถือว่าช่วยกันดี งานเล็งกับพันธุแปลว่า ถ้าวางแผนระยะยาวเนี่ย จะได้อสังหา คือพูดง่ายว่าถ้าเราไปซื้ออสังหาปุ๊บเนี่ยการงานจะต้องแบบคำนวณแล้วครับ เอ๊ะเงินจะพอกินไหมถ้าไปซื้ออสังหาเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเป็นการวางแผนระยะยาวนะก็คือพูดง่ายว่า ให้ ให้ลดความเสี่ยงด้วยการที่แบบ เป็นหนี้ระยะยาวนิดนึง แต่ว่าอย่านานจนเกินไปเพราะดอกเบี้ยมันทบต้นก็เอาเป็นว่า อยู่ระหว่างกลางที่ดีที่สุดที่เราไหวอ่าถ้าไม่ไหว พอส่งไม่ได้ ก็จบบ้านก็ปลิวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างกลางให้ได้ครับและอย่าเสี่ยงด้วยอืมไม่ใช่บอกบางคนโอ้อยากปิดหนี้เร็วอยากปิดบิลเร็ว ก็จริงแต่คือเอาไปโปะทีหลังได้เนาะก็คือไปรีไฟแนนซ์เอานะครับก็เป็นลักษณะนั้นอืมไปหาความรู้เพิ่มเติมเข้าไว้แล้วคุณจะรอดอืมนะครับ ก็มีเกณฑ์ได้อสังหาเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนกัมมะการงานจะสร้างความมั่นคงให้เนาะทีนี้เพราะมันเล็งพันธุไง งานเล็งพันธุแปลว่า งานนี้แหละจะเป็นตัวทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเพราะมันเล็งกันนี้ทุกราศีนะครับต่อไป เอ่อเรื่องดาวพุธมาจากเรือนอริกับเรือนสาชะก็มีเกณฑ์เห็นไหมครับ อริคือหนี้สิน พันธุคือเรื่องบ้านสาชะคือการเซ็นสัญญาการติดต่อเซ็นสัญญาเรื่องบ้าน แต่เป็นหนี้ก็โอเคก็นี่ไงก็จะได้บ้านเห็นหรือยังก็บอกแล้วว่าเล็งกันไม่กี่อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือจะมีเกณฑ์การ ซื้อขายบ้านแต่จงจำไว้ว่ามันหนีบอริมาด้วยแปลว่าให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารดูดีๆนะครับการซื้อขายบ้านคือมันมีลักษณะของการซื้อซื้อนี่คือเป็นหนี้แต่ขายเนี่ยก็มีปัญหา อ่า แต่ปัญหานี้ไม่ได้เรื่องใหญ่เราแค่อย่าอย่าสะเพร่าคือทำอะไรเนี่ยต้องต้องมีหลักฐานคือพยานเนี่ยครับคือเราต้องเข้าใจนะเวลาถ้าเป็นเป็นเรื่องแล้วนะเป็นคดีความอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นนะแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่าถ้าใครมีเกณฑ์ที่ถึงขั้นฟ้องร้องกันเป็นคดีคงคดีความเนี่ยวิธีการแก้ ให้เอาตัวรอดได้ก็คือ การที่เราต้องมีสัญญาเท่านั้นอย่าปากลมปากลอยนะครับ อ่าอ๋อไว้ใจกันอ๋อรู้จักกันไม่ได้ ถ้าเขาโกหกคุณแล้วทำไงอ่ะ รู้จักไหมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด แอบแทงข้างหลังใดๆเนาะดังนั้นเนี่ยใส่ร้ายใส่ความมันมีหมด อย่าเชื่อถืออย่าไว้ใจใครทั้งสิ้นเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี หมายความว่าตัวเราเนี่ยแย่แล้วตัวเขาก็จะมาทำร้ายเราอีกนะทีนี้ วิธีการคือพยานเนี่ยมีได้แต่มันไม่ใช่จุดสำคัญเพราะเราซื้อตัวกันได้อย่างเช่นคู่กรณีมาซื้อตัวพยานเนี่ย ให้เงินมากกว่าเราเขาก็เชื่อเขาก็อืม บอกบอกเป็นเท็จก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะแย่ดังนั้นเนี่ยอย่าไปพึ่งที่เป็นพยานมากแต่ควรมีนะแต่ว่าเราควรจะพึ่งหลักฐานเพราะหลักฐานเนี่ยถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ ดูคดีอ่าดูคดีแตงโมสิครับวุ่นวายมากแต่หลักฐานก็คือหลักฐานครับ หลักฐานเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์เขาเขาสามารถหาความจริงได้หลักฐานเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าปากเพราะเนื่องจากราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีปากธาตุลมลมมันเลื่อนลอยครับแต่ราศีกันเป็นธาตุดินแปลว่าหนักแน่นแปลว่าถ้ามีเอกสารถ้าปัญหามาจากเอกสารเนี่ยจบเลยหลักฐานนะครับแต่ถ้าปัญหามาจากปากนี่ยังไม่เท่าไหร่เพราะเรายังมีหลักฐานที่ไปสู้ได้อ่าเขาจะเชื่อหลักฐานมากกว่าพยาน จริงอยู่ว่ามันมีสองอย่างก็ดีเป็นเครดิตแต่ว่าอย่าลืมอย่าบอก อย่าลืมว่าผมบอกไปแล้วว่า หลักฐานเนี่ยมันมันเมคกันได้เออพยานเนี่ยมันเมคกันได้แต่หลักฐานเมคก็ได้แต่มันสืบได้ครับหลักฐานมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่คนนะครับ มันมันเป็นตายตัวเข้าใจไหมมันมันไม่สามารถแปลงร่างได้อ่ะอืม หลักฐานคือหลักฐานเนี่ยการเซ็นปลอมแปลงอะไรเราก็ตรวจสอบได้นิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ดังนั้นเนี่ยเข้าใจให้ถูกว่าเราต้องเน้นไปที่หลักฐานไม่ใช่พยานเนาะเอาประมาณนี้อันนี้ให้เคสไว้เลยสำหรับคนที่จะเป็นคดีความ ก็ก็ให้ให้เน้นไปที่หลักฐานมากกว่าโอเค อย่าบอกว่านอกเรื่องนะเพราะมันสำคัญกับทุกคนเพราะคุณจะโดนคดีความเมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้หรอกนะครับอย่าอย่าชะล่าใจไปนะเพราะว่ามันสำคัญมากนะการเป็นคดีความเนี่ยถ้าแพ้อีกทำไงล่ะ ได้ติดคุกติดตารางเนี้ยมันไม่ไหวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเอาตัวรอดให้ได้ บอกไปแล้วนะครับอย่ามัวแต่ เอาคำพยากรณ์ที่สวยหรูหรือแบบฟังง่ายๆนะครับเพราะมันแก้ไม่ได้ หรือใครอยากติดคุกก็ว่าไปนะครับไม่ฟังก็แล้วแต่ ทีนี้ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมถุนวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกห้านะครับ ออยู่ในเรือนสาชะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้อง มาจากเรือนการเงินการเงินวิ่งเข้าหาสาชะแปลว่า คนในสังคมจะให้เงินเราแต่ถ้าสังคมวิ่งเข้าหากระดุมพระเมื่อไหร่อันนี้ไม่ดีเพราะแปลว่าเขาจะมายืมเงินแต่อันนี้โชคดีตรงที่ว่าการเงินวิ่งเข้าหาสาชะแปลว่า เขามีอะไรเด่นจึงดึงดูดให้เงินเนี่ยวิ่งเข้าหาเขาดังนั้นเนี่ยเราก็คือเราจะหยิบยืมก็ได้นะครับอืมแต่จงจำไว้ว่าไม่ควรยืมเงินใครหรอกเพราะว่ามันมีดอกเบี้ยนะครับแล้วมันมาจากเรือน เอ่อ กระดุมพระสาชะปัตตนิสาชะแปลว่าจะได้หุ้นส่วนแล้วก็มีการแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันหุ้นส่วนกันอ่าแค่นั้นนะ ส่วนแบ่ง อ่าปันหุ้นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่จะมีการเซ็นสัญญาด้วยนะครับด้วยการลงทุนร่วมกันอืมเอาเงินไปลงทุนนะครับประมาณนี้ได้ด้วยนะอืม ทีนี้ก็อืม ก็เรื่องดีเพราะว่าหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่เลือกดีๆนะอย่าลืม ดาวมฤตยูในเรือนกระดุมพระ ก็หมายความว่าถ้าเอาเงินไปลงทุนแล้วเลือกคนผิดเนี่ย เงินหมดตามพริกละลายแม่น้ำนะครับมีล้านหมดล้านมีสิบล้านหมดสิบล้านจำไว้ว่า ไม่ได้หมดตัวแต่หมดหน้าตักนะครับคือเราลงกี่ กี่ร้อยกี่พันก็หมดเท่านั้นแหละ คือให้ระวังไม่ได้แปลว่ามันลงไม่ได้แล้วก็อะไรใดๆนะแต่แค่ให้ระวังเพราะมันอยู่เจ็ดปียังไงคุณก็ต้องลงทุนใช่ไหมครับเออแต่แค่ว่าให้ให้ฉุกคิดนิดนึงให้ดูคนนิดนึงนี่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  ดาวพฤหัสบดีในเรือนวินาศเนี่ยสุภามันวินาศมันหมายความว่าจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์แบบเบื้องหลังก็หาคนที่ไว้ใจแล้วช่วยเราเลือกอีกคนหนึ่งก็ได้สอบถามผู้ใหญ่ก็ได้ถามคนที่แบบ อาบน้ำร้อนมาก่อนก็ได้ว่าเออการการมีหุ้นส่วนจะต้องยังไงเอ่ออะไรยังไงเรียนรู้ดีๆกับการที่มีหุ้นส่วนเพราะว่า มันมีอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นใครก็ เราไม่แน่ไม่นอนหรอกครับอืมมันไม่ใช่ครอบครัวเรานะครับอย่าลืมเขาก็คือบางคนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่เพื่อผลประโยชน์ก็มาร่วมทุนกันใช่ไหมครับบางคนรู้จักกันชั่วคราวอาถูกจริตถูกคอกันก็ มาชวนกันร่วมหุ้นแต่มันคือระวังครับแล้วอย่าลืมเอกสารอย่างที่บอกไปเนาะ เซ็นกันดีๆอย่าหุ้มหุ้นลมหุ้นลอยอย่าไม่เอานะครับ ต่อไป ดาวอาทิตย์นะครับเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นมหาจักรวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้า ดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะปุตตะลงเรือนพันธุก็แปลว่าได้บ้านใหม่ ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของซื้อขายบ้านอันเนี้ยจะได้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านใหม่ๆปุตตะแปลว่าใหม่นะครับจะได้บ้านใหม่เล็งมาที่กัมมะนะครับเป็นร้อนอกร้อนใจก็หมายความว่า มันจะ make money ทันไหมก็คือโอเคเส้นยาแดงผ่าแปดคือหมายความว่าแบบ ลุ้นนะครับว่าแบบ เอ๊ะมันจะได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ไปไปตรวจสอบ การเงินตัวเองดีๆนะครับดูดีๆว่าเราจะใช้หนี้ไหวไหมควรปรับ โครงสร้างหนี้ให้มัน โอเคกับ ตัวเรานะครับให้เราสามารถใช้หนี้ได้ไม่ใช่ว่าไปเอาหนี้เกินตัวเพราะ บ้านหลุดไปแล้วจบเลยนะครับอืมรถหลุดไปแล้วจบเลยนะทุกอย่างที่ทำมามันเสียเปล่านะครับ รถก็เสียเงินก็จ่ายไปละอืมไม่ได้อะไรเลยนะครับต้องระวังเนาะได้แค่เท่าที่มีนั่นแหละยืดได้แค่ไหนก็ได้ยืดได้เท่านั้นนั่นแหละ ก็คือได้ใช้แค่นั้นเนาะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์มีดวงเดียวจบ ต่อไปดาวพุธย้ายราศีรอบสองวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมกรกฎาคมหกห้าในราศีสิงห์เป็น พุธตัวย้ายได้สามตำแหน่งเลยทั้งอุจจาวิราชทั้งมหาจักรทั้ง ราชาโชคดังนั้นเนี่ยมีอำนาจในเรื่องของการพูดมีเสน่ห์เรื่องของคำพูดแต่กะล่อน คือพูดง่ายว่าอย่าบอกแล้วว่าอย่าไปโกหกใคร เพราะว่าดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งการตัดสินคดีความในเรือนวินาศแปลว่าตัดสินให้ล้มละลายตัดสินให้ชีวิตพังนะครับเพราะเราทำผิดเองเข้าใจไหมครับจงจำไว้ว่าไม่ต้องมาถามนะคนที่แบบ จะจะเป็นคดีความจะรอดไหมถ้าทำผิดนะยังไงก็ไม่รอด ไม่ต้องถามนะครับเพราะกฎแห่งจักรวาลมันมีบอกแบบนี้แล้วว่าว่าใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใครทำชั่วแล้วจะหวังดีมันมีเหรอครับ ถ้าหวังถ้ามันมีอ่ะคนชั่วคงเต็มเมืองไปหมดละใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องรับใช้ไปตามกรรมใครทำอะไรไว้ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเดินทางผิดตั้งแต่แรกเนี่ยเนี่ยดาวคนราศีเมษเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าดวงดาวมันบอกว่าลาภะแปลว่าโลภ ดาวราหูแปลว่าโลภแล้วยิ่งคนราศีเมษได้ดาวราหูเป็นดาวราภะอีกแปลว่าคนราศีเมษมักโลภมากโลภมากๆโลภโลภกว่าสิบสองราศีครับแต่ผมเข้าใจ การที่เราโลภมันไม่ผิดหรอกแต่โลภต้องถูกทางโลภแล้วต้องไม่ทำร้ายคนอื่นต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นและไม่ผิดกฎหมายนั่นน่ะโลภไปเถอะ นะครับไม่มีใครว่าแต่ว่าถ้าคุณโลภแล้วคุณทำผิดกฎหมายเบียดเบียนคนอื่นทำเขาเรียกว่าทำนาบนหลังคนอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ควรไม่สมควรอันนี้คือประนามนะครับแล้วก็ขอให้กรรมตามทันด้วยเพราะเนื่องจากว่าปื้อผมไม่แช่งแต่ขอให้กรรมตามทันเร็วๆแค่นั้นแหละอืมเพราะเนื่องจากว่ามันหลอกโลกเพราะเบื่อมากอะ กับคนที่คือ คืออาจจะอินไปนิดนึงเออนะครับเพราะว่าเราอะเป็นคนที่ถูกเบียดเบียนครับผมเป็นคนที่ถูกเบียดเบียนจากคนประเภทแบบ นิสัยไม่ดีเพราะเราก็อยู่ของเราอะเราก็ยังมาเบียดเบียนอืมอินมากไปหน่อยต้องขออภัยนะครับแต่ว่าโลกนี้สวยนะครับใครที่เดาเทาๆดำๆ dark ๆเนี่ยเต็มตัวรับเคราะห์เพราะเนื่องจากว่าโลกเราสวยถ้าไม่สวยจะมีสิ่งมีชีวิตได้เหรอใช่ไหมครับเออดังนั้นเนี่ยเราต้องโลกสวยเข้าไว้แต่อย่าโลกสวยเกินไปนะโลกสวยแบบพอเหมาะเพราะว่า มันหมายว่าอยู่ในศีลธรรมแค่ศีลห้าพอครับไม่จำเป็นต้องเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าสองร้อยกว่าข้อนั่นน่ะนะประมาณนี้แค่ห้าข้อทำให้ได้ก็พอละ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมาจากอริใช่ไหมครับแล้วมาจากสังคมลงเรือนปุตตะก็แปลว่าจะได้เพื่อนใหม่แต่นำปัญหามาสู่ก็แปลว่าเลือกคนให้ดีเลือกคนดีก็จบครับเออเนาะประมาณนี้นะครับเขาจะมาหลอกลวงนะพระดาวพุธมหาจักรเนี่ยอริมาอยู่เป็นดาวพุธเนี่ยนะครับแปลว่า เขาจะใช้วาจาที่อันมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันหลอกล่อเราได้ต้องระมัดระวังเราไปหลอกคนอื่นก็ได้คนอื่นหลอกเราหลอกเราก็ได้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังเนาะยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าเดือนนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าคุณจะเข้าใจดวงชะตาแล้วทำถูกทางหรือเปล่าสู้ๆสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ